อาบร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 า สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมขอเปิดกล้องนะ เปิดกล้องเปิดกล้อง เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน นี่โอเคเปิดกล้องแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล้องกัน ขออนุญาตเปิดกล้องนะคะเพราะว่าจะได้เห็นผมด้วย ผมมองกล้องผมมองกล้องอยู่นะทุกคนเลย ไม่ต้องมองหน้าผมนะผมมองโทรศัพท์อยู่ ผมใช้อะไรรู้ไหมก็รู้เอง เดี๋ยวเราจะมาเล่นจัดลำดับกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ ธรรมดากันก่อนนะครับ
Don't blink. The show's about to begin.
ผมใช้ตัวอะไรผมใช้ออก้าครับผม ถามได้นะแต่ทุกคนต้องดูดีๆก่อนผมใช้ตัวอะไร เพราะปกติผมจะใช้ออก้าเป็นหลักครับผมผมไม่ได้ใช้ไฮยาโตะแล้วตอนเนี้ย เออปกตินะผมไม่ได้ถ่ายคือผมจะใช้ไฮยาโตะทุกครั้ง ผมจะใช้แต่ไฮยาโตะนั่นแหละทุกคน อันนี้ผมมองโทรศัพท์นะคือมันก็มัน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 ไม่โฟกัสตาผมเลยอะ เออ ลองนอนชิบเป๋งโรยอโหย เจ๋ง หันกล้องนี่อันนี้บ้านผมนะ ไป <laughs> ก็เล่น free fire ไปด้วยช่วยไฟโจแทม ไม่รู้ว่าผมจะสามารถ เล่น สี่ วี สี่ ต่อยกับทุกคนได้ไหม โอ้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมสามารถต่อยคนได้ไหม ผมผมก็ผมรีวิวรีวิวของเล่นคาบูโตะไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงอันนั้นไหม อาจจะเห็นนิ้วโป้งนะเพราะว่าผมมองผมมองที่กล้องผมเนี่ย เครื่องอาจจะกดตกนะเพราะว่า มันเกิดจากการถ่ายคลิปนี่แหละ
ไปตรงนั้น
โอ้พวกมึงถ้าเกิดมึงไปอยู่ตรงนั้นมึงตายอ้าจะจะฟัก อุ้ยไม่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 อุ้ยมันใครมันยิงอยู่ตรงนั้นวะ
First blood.
มันกล้ายิงกูวะ รอสิครับรอเฮียอะไร
ไปตรงนั้น
คือผมให้เพื่อน โอ้ยไม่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 โอ้โหเครื่องกระตุกก็เลยมันจะเป็นแบบนี้ครับผมพอเวลาเครื่องกระตุกมันจะเป็นแบบนี้นะ เครื่องกระตุกจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มาซื้อซื้อของใหม่
Yeah, I really hate to say this. It's time to fall back.
ทุกคนรู้นะว่าผมคิดอะไรอยู่ผมคิดแบบเอออยากจะได้แรงอ่ะเออผมผมไม่เคยขึ้นแรงมาเลยอ่ะ ก็ผู้ติดตามถึงแปดคนแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับแต่ก็ผู้ติดตามผมก็ยังน้อยอยู่ก็ยังไม่ได้เล่นเลย อาจจะเห็นเดี๋ยวโป้งนะ
ไปตรงนั้น
ผมแน่จริงนะ โอ้ยสัตว์ อุ้ยมันยิงด้านหลังผมเลย อีเนี่ย ฆ่าเมื่อฆ่าเพื่อนมึงเถอะไอ้สัตว์ถ้าฆ่ากู มึงก็รีบๆช่วยก่อนดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เปิดกล้องอ่ะ ด่าแม่งอ้าว what fuck you โอ้ยไอ้กระบวย วาย ทำไมกูแพ้หลายรอบ
Yeah, I really hate to say this, but it's time to fall back.
ผมใช้อะไรดีเอาเอง อันนี้แล้วกันเป็นมังกร เห็นไหม หัวกระบอกนี่แหละ เอ็ม พี เก้าสิบน่าจะก๊อปพลังนะ โอ้ยยิ้มค้างอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ยิงจากตรงไหนอ่ะเอ้า อ๋อมันโผล่มาข้างหลังเองว้า ไม่อ่ะไม่ไม่ไม่มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ผมมองกล้องนะ เนี่ยกูยอมตายเลย แม่งมันกากจริงๆวะแต่ถามอย่างนึงก็คือเครื่องผมมันกระตุกก็เลยเป็นแบบนี้ จะบอกผมเล่นเสร็จเดี๋ยวผมจะไปฝึกเล่น เสร็จ
I really hate to say this.
โอ้ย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  โอ้ผมเผลอกดออก เออผมเผลอกดออกเกมไม่ไม่เออมันเข้าเหมือนเหมือนเดิมได้นี่หว่าเออลืมลืมนี่หว่า เออรองเท้านั้นมันบินได้เหรอ เออบินก็ดีนะผมจะได้แบบซัดแม่งเลยจะได้ซัดตั้งแต่ตรงนั้นเลย แต่ผมอ่ะลืมดิผมเผลอ ไปกดออกแก้ว เฮ้ยแม่งกูแพ้กันหมดแล้ว กูกูแพ้กันหมดแล้ว ป่านนี้กูชนะกันไปหมด กูกูแพ้ แล้วกูก็โดนยิงยังไง โอ้มาไม่ทันนะเปิดกดออก มึงยิงมันหน่อย นมน้าว่ายิงมันก่อนยิงมันยิงมัน คือมึงต้องลงด้านล่างนะบอกไว้ให้เดี๋ยวมึงตาย มาวันนี้เราจะไปหา ที่คนนี้ดีกว่า ในดวงใจครับผม คือผมให้คนนี้ครับผมนี่ไม่ต้องพูดนะว่าใคร ผมไม่เอาแป่งวัดดวงนะ ผมไม่เอาแป่งวัดดวงเพราะว่า เออผมก็เอาก็ได้แต่ว่าผมชอบสอนคนนั่นแหละเมามินกับ พี่เมามินกับ ใครว่า มาตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งคนจะได้ครับ ต้องเหลืออีกหนึ่งคนอย่างก็โหลโลนอนจริงเนาะ โอ้ย โซโล่ดีกว่า แค่เรื่องในวันดวงใจของตัวเอง ผมให้พี่เมาส์มินดีกว่าเนาะผมชอบพี่เมาส์มินตรงที่ว่าแบบ เอ้า ทำไมไม่เป็นมันเนี่ย เอาอ่ะยังไงเนี่ย บัก เอียมาแก้กูอีกกู โอ้ยมาแก้หน่อย มาแก้กูหน่อย มาแก้กูหน่อยได้ไหมวะ มาแก้ให้กูหน่อยได้ไหมวะ กูก็ ทำไมตอนนี้มีนาวินลั่นหัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาคนนี้ครับผม ที่ผมโดนแชร์ไปแล้วหลายคน เด็กในซีซี กับคนนี้ ติ๊กต็อกเข้ามาหาผมครับ เพราะว่าจะให้ทุกคนมาเล่นกับผมและจะได้เพชรฟรี เออผมต้องการผมต้องการนี่ แต่ตอนนี้เจบล็อกมาแล้วเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งคนครับเหลืออีกหนึ่งคนครับ เดี๋ยวครับเหลืออีกหนึ่งคนครับเหลืออีกหนึ่งคน มามาเดี๋ยวผมขอชวนก่อนคน ต้องการใครสักคนเข้ามาครับผมผมจะเป็นผู้นำทีมครับผมผมเก่ง ผมยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะต้องรอเนี่ย ห้าทุ่มเป็นหลัก อ๋อห้าทุ่ม แค่ก็มีเท่านี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ